สวัสดีครับ หนุ่มบ้านนอกออกมาดู หามิ้มแถวบ้านนะครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ ลอง เดินไปหากันเรื่อยๆนะครับ แต่อันนี้เจอ รังร้างนะครับ รังหนึ่งอยู่บนต้นมะค่านะครับ ข้างหลังผมนะครับ เสียดายนะครับ มาไม่ทัน เดี๋ยวลองไปหาดูข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ วันนี้จะได้มิ้มสักรังไหมนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ เจอผึ้งร้างนะครับ <coughs> ช่วงนี้ แถวบ้านผมฝนไม่ค่อยตกนะครับ มัน แล้งนะครับ อันนี้อยู่บนต้นมะค่านะครับ กลางทุ่งนาเลยนะครับ ร้างไปแล้วนะครับ น่าจะ ไม่มีแหล่งอาหารนะครับ วันนี้เจอร้างมา2รังแล้วนะครับ อันนี้รัง สวยหน่อยนะครับ เสียดาย เดี๋ยวลองไปหาดูกันต่อนะครับ วันนี้ เหมือนโดนตัดหัวน้ำไปเลยปะไม่มั้ง
ไม่แต่ของน้ำไม่ใช่ซูมพี่น้อง
นี่นะครับ ขี่รถ ผ่านมาจอดคุยโทรศัพท์ แหงนหน้าขึ้นไปเจอนะครับ ผึ้งหลวงครับ รังน่าจะกำลังใช้ได้นะครับ แต่ไม่รู้มีน้ำหรือเปล่า เหมือนจะปีนยาก น้ำเยอะนะครับต้นนี้ นี่ครับ อยู่ติดทาง คงต้องเอา รังน่าจะกำลังพอดี ไปครับ เตรียมตัว เดี๋ยวให้น้องปีน นี่นะครับ คนปีน
สวัสดีครับ
ให้อะไรประทัดลูกบอล
แต่ผึ้งไม่กระพือนะ
นี่นะครับ เราจะทำครบนะครับ เพื่อขึ้นไปเอาผึ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการทำนะครับ แบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา กดละ
ใช้ใบตองแห้งนะครับ เพื่อทำให้เกิดควัน หุ้มด้วยใบยูคา ลืมหา
เอายากกันหนึ่ง มันหนาม
เสร็จแล้วครับ
ต้องเอา
จุดควัน
ครบส่งเข้าประกวด
โอ้ตาว พอแล้ว เตรียมขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นอยู่ด้านบนนะครับไม่สูงมากแต่ขึ้นยากนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ผึ้งหลวงนะครับ ควันบังหมดวะ เอาควันไปทางนู้นให้มันโดนผึ้งก่อน ให้มันตื่นก่อน เอื้อมออกไปทางซ้ายอีก อ่อนแน่นอนเลย ไหวขนาดนี้ เป่าได้ไหม ไฟเด้อครับ
ไอ้ตรงอย่าง
อ่อนแท้ละ ไหน เฮ้ยไม่อ่อนหรอกรัก ไม่อ่อนหรอก หนามบ่
ครบเองจะไม่พอมันจะหมดก่อน
หมดแล้ว
ฮะ
ไม่หมดแล้ว โอ้ยรังสวยรัก
ถอดไปแล้วด้วย
ไม่มีน้ำหรอกวะ
ดูนี่มันไม่มีดอกไม้
นะครับขึ้นไปปัดแล้วนะครับ ข้างล่างก็ต้องมีควันด้วยนะครับ ควันจะหมดก่อน
เดี๋ยวก็ไหม้ทั้งสี นี่วางบนนี่นี่สูงๆเลย
นี่ รังผึ้ง
มาบินลงมาข้างใน
ลงเอง ลงแหละ ตัวเยอะ
เอานั่นมายังแทงสีอ่ะ
ยังเดี๋ยวแป๊บนึง ถึงแล้วเนี่ย ตัดถึงแล้วเนี่ย
ตัดได้อยู่
ยากหน่อยนะครับ น้ำเยอะ แต่ขึ้นไปถึงแล้วปัดตัวออกให้หมดก่อน ตัดแล้วนะครับ ว่อนเลยตอนนี้ วางไว้ มีน้ำไหมวะ เดี๋ยวช่วยน้องก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตอน ลงมา นี่ครับ ไม่มีน้ำเลย ได้ตัวอ่อนมานิดหน่อย เสียดายนะครับมาช้า ไปครับ เรียบร้อยนะครับ ผึ้ง ไม่มีน้ำ พอได้ตัวอ่อนนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เสร็จจากตีผึ้งหลวง มาหามิมต่อนะครับเจอแล้ว รัง ไม่ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวลองไปลุ้นหัวน้ำนะครับว่าจะมีน้ำหรือเปล่า ผึ้งหลวงเมื่อกี้ไม่มีน้ำเลยสักหยดเดียวนะครับ เกสรก็ไม่มีได้ตัวอ่อนมานิดหน่อย เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะได้ น้ำไหมนะครับ ดูทรงหัวน้ำป่องๆอยู่นะครับแต่ไม่รู้จะฝ่อหรือเปล่า รอลุ้นนะครับ ต้องปีนนะครับ หายากนะครับช่วงนี้ เจอแล้วก็ต้องเอานะครับ จะยากแค่ไหนก็ต้อง พยายามเอาให้ได้นะครับ กว่าจะได้คลิปคลิปหนึ่งนี่ ยากนะครับ กว่าจะหาเจอ กว่าจะขึ้นเอานะครับ อันนี้ก็อยู่ปลายกิ่งด้วยนะครับ ต้องระวังนะครับ อันตราย นี่ น้องเพิ่งกลับจากเกณฑ์ทหารนะครับ ชาติไม่ต้องการ หน้าอกไม่ผ่าน ได้กลับมาหาผึ้งนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ตอน ตัดแล้วกันนะครับ นี่นะครับ มิมสูง เราก็ทำครบเล็กๆง่ายๆนะครับ ไป ให้พอมีควันนะครับ เอาไปใส่มัน ข้างบนนะครับ เดี๋ยวมัดเชือกขึ้นไปให้น้องข้างบน แล้วก็เอาไม้แหย่ควันเข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ นี่นะครับ เอาควัน เสียบกับไม้นะครับ ขึ้นไปแล้วก็ยื่นไปหา รังนะครับ รังมิมอยู่ตรงนี้นะครับไหนวะ นี่ตรงปลายนิ้วนะครับดำๆ เอาควันยื่นไปให้โดน ให้มันหดนะครับ ใช้ควันนะครับ ไม่ได้ใช้ไฟนะครับ นี่ รังอยู่นี่นะครับ
โผล่ไหม
รังมันจะร้างแล้ว เห็นหัวน้ำไหมล่ะ
อะไรน้ำโผล่ไหมเนี่ยโผล่วะ
ฮะ
น้ำโผล่วะ
ตัดถึงไหม มันฝ่อเลยเหรอ ปัดดูหน่อยเหรอ เหมือนจะไม่มีน้ำอีกแล้วครับ เมื่อยแล้ว เดี๋ยวรอ ลงมาดูข้างล่างแล้วกันนะครับ
มีตัวอ่อนไหม
นี่นะครับ ปรากฏว่าเอาลงมาแล้ว ไม่มีน้ำนะครับในรู แห้งหมดเลย เดี๋ยวกลับไปไว้ที่เดิมคืนนะครับ ให้มันเลี้ยงตัวอ่อนที่เหลือให้หมด ไป ไม่เอา